โอ้บิ๊กแฮ
สูงมากเลย Oh no! น่าสงสาร ใคร องศาสไลด์ลงมาหน้าเหวอเลยอ่ะ โอ้ยชีวิตฉันต้องมาเล่นฮาร์เบอร์แลนด์กันลูกโอ้ย โอ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห ทุกคน จะมีลูกจริงๆเหรอ ชีวิต เขา create ท่าเองนะคะโอ้โหขาเหยียดตึง ขาเหยียดตึง มันโยกแล้วมันไม่กล้ามาเล็บดา คนตัวเล็กนิดเดียวเอง
ฮาร์เบอร์แลนด์
ไปแล้วไม่ไปแล้ว ไม่ลอย
อยากเล่นมากกว่าเพื่อนอีก หุบมือหุบมือ โอเค ใครสนุกกว่าลูก ใครสนุกกว่าลูกเนี่ย เดี๋ยวขึ้นรถก็นอนกลนกอดกอดอีก เอาถือลูกบอล ถือลูกบอล เอาลูกบอลนี่เรามายิงตรงนี้ นี่เอา ระวังเดี๋ยวอย่าเพิ่งให้เดี๋ยวดีไปก่อน
เจ้าอีกเหรอ เอาไปเอาไปลากไปลากไปนี่นี่นี่ลากไป
เลย ว่าเหมือนพี่องช้าเก่งจัง
ถอยถอยเอาสาถอย <laughs> ใครสนุกกันแน่เนาะ ซ้ำ <laughs> ถอยหลังเข้าไป นี้เราจะไปอาร์ตรูมนะคะ เลย แม่ไปเอากับ daddy ไป daddy เอามาแล้ว How about her hair? What's color? Her hair. What's color?
Red.
Red.
White.
White. And what else? What this one? What's color? Black. What this?
Purple.
Purple. No, it's just blue, honey. Can you smile for the camera, please? Smile. <laughs> Are you funny? You like it? Oh, can you kiss me? Kiss me. แล้วก็จะมาร้อยโซ่ให้ตัวเล็กนะคะ น้องจะทำอะไรคะ ทำสร้อยใช่ไหมคะ เสร็จแล้วสวยไหมคะ เริ่มใช้พฤติกรรมที่บ้านด้วยการจัดของให้เป็นระเบียบ
Okay.
สิ่งใดที่ไม่เป็นระเบียบจะเข้าไปจัด <laughs> ตลกอ่ะ นางคนตลกอ่ะ อาจารย์ ค่ะ อ๋อเรียบร้อยแล้วลูกไป
ปาลูกบอลแคทพ่อลุ้นปาลูกบอลรอ
ไปเลย What are you up to? She take a bath? What? ทำกับข้าวให้แม่หน่อยค่ะ เสิร์ฟอะไรอีกครับ What is that? It's so you look yummy. What is it? เชฟไม่สนใจเลย Mushroom? Yummy? Frog. Can I eat pizza? Is that finished? Is that ingredients? Can you put a salt? Salt, sugar, and sauce. Add some salt. Yeah. คนนี้น่าจะสนุกกว่าเพื่อนนะคะ
สปาเกตตี้ได้ไข่ดาวด้วย
นี่คือเสียงอะไรอ่ะ
เสียงยางสเต็ก
<laughs>
โอ้ แข่งด้วยเหรอ
Lamb and carrot
ได้ไหม
and eggs. Okay.
ทำไมอ่ะ
ต้มยำนี่ไงกุ้งอยู่นี่ ต้มยำกุ้งอ่ะ กุ้งอยู่นี่ค่ะ Shrimp here this
ใส่ต้องใส่ปูมา
doing. ไปค่ะ ดูแต่นี้มีพลังอะไรก็ไม่รู้ดู มันคือพลังของลมปราณ <laughs> เสียงดังแล้วเรา
แดดดี้ดูการโกงแม่แดดดี้ดูการโกง แดดดี้พูดได้
ทดสอบความแม่นของแม่ เอ้ แค่นี้ ปึ๊บ
กดปึ้ง
Go down ทุกคน
ไหนอะ
ลงแล้วนะคะ ชั้นหนึ่งค่ะ
ทำไมมันมีโรงเรียนอะ
<laughs>
ลมเย็นเลย แม่ลมเย็น
มาไล่อากาศไง
มีลง ลิปดา <laughs> ลิปดาพอเฉียวไหมแอลระวังประตู
เปิดไปข้างหน้าผมตาอยู่
โอเค go เด็กๆ
ทางนี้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 
ไป สากับลิปดา
<laughs> อู้ ว้าวว้าว เฮ้ยทำหน้า โอ้ อู้
จบทริปของเด็กๆกันแล้วค่ะ เดินทางกลับชัยภูมิกันเลยค่ะ
โอ้โหเหนื่อยแล้วกินเหนื่อยแล้วมาเติมพลังค่ะ
เหนื่อยมากโดยเฉพาะพ่อกับแม่นะคะ ไปแล้วค่ะทุกคน
<laughs>
บ๊ายบาย
ยงสาตามระเบียบเลงแล้ว